สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เป็นการประชุมตามปกตินะ แล้วก็มีเรื่องที่เข้าประชุมหลายเรื่องด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องมีการร่วมประชุมกับต่างประเทศด้วยได้ด้วยนะแล้วก็ส่วนภายในเราก็แก้ปัญหานี้โน้นไป นะก็เป็นไปตามวาระทั้งหมดนะ ไม่มีอะไรที่ที่ อะไรล่ะทำให้เกิดปัญหากับอนาคต อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนต้องทำนะยังไงก็ต้องทำอยู่จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีครม.นั่นแหละ แล้วถวายสัตย์นะแค่นั้นเองนะจ๊ะ มีอะไรไหม ก็ชี้แจงไปแล้วชี้แจงไปแล้วนะก็เป็นตามหลักเกณฑ์หลักการก็มาจากคณะกรรมการ อะไรผู้สูงอายุแห่งชาตินะนะซึ่งก็มีหน้าที่ตรงนั้นอยู่ นะแล้วก็ข้อสำคัญก็ดูประเด็นประเด็นที่ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจแล้วแกล้งไม่เข้าใจก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ในเรื่องของคนที่เคยมี ได้รับอยู่แล้วอ่ะก็คงได้เหมือนเดิมเข้าใจไหม แต่วันนี้เขาก็เตรียมการสู่อนาคตด้วยจะใช้งบประมาณอย่างไรให้มัน อะไรล่ะให้มัน เพียงพอในวันข้างหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลหน้าก็ก็สามารถดำเนินการได้ต่อไปถ้ามีเม็ดเงินงบประมาณที่เพียงพอนะ นี่สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ มันก็จะเป็นต้องทำอ่ะเพราะคนผู้สูงวัยก็มีมันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม บางคนก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บางคนก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คราวนี้เราต้องมาดูว่าเรามีเงิน มากน้อยแค่ไหนนะจริงๆแล้วก็ เออ เป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นการที่เรียกว่าเป็นการเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันแหละเนาะเราว่าเนาะนะ คนที่มีรายได้สูงก็ก็ก็เขาก็ได้เสียสละมาในการที่จะดูแล อันนี้ก็ไม่ได้ไปให้โดยตรงอยู่แล้วนะก็ให้ทางภาษีภาษีก็ว่าไปเพราะฉะนั้นอย่าไปฟัง หลายหลายอย่างก็มาจากคนที่ไม่ได้ไม่ได้เคยทำไม่เคยเป็นรัฐบาลมานะมาพูดผมก็ไม่อยากไม่อยากจะมาตอบโต้ตรงนี้นะ มีอะไรอีกไหม
ท่านนายกคะเรื่องแนวทางการแต่งตั้งข้าราชการระดับ
ก็ยังยังไม่ได้พิจารณานะไม่แนวทางก็คือแนวทาง ก็จะพิจารณาความเหมาะสมนะ
รัฐบาลก็ยังไม่สามารถ
ก็ต้องดูความเหมาะสมความเหมาะสม อะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้อะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำ นะก็ก็ไว้ใจ เราก็แล้วกัน เนาะอย่าให้มันปัญหามันมากขึ้นไปกว่านี้อีกเลยนะจ๊ะ คือวันนี้การเมืองก็เรื่องของการเมืองนะเรื่องของการทำงานก็ของรัฐบาลก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันต้องทำทุกวันอยู่แล้ว เนาะโอเคนะจ๊ะขอบคุณ
คนในรวมไทยสร้างชาติมาหารือหรือขอคำแนะนำอะไรจากท่าน
ไม่ต้องแนะนำอะไรหรอกเขามีอุดมการณ์เขาอยู่แล้วนี่ก็ว่าไปตามอุดมการณ์ของเขาก็เป็นสิทธิของหัวหน้าพรรคของกรรมการบริหารพรรคของสสเขาต้องคุยกันอยู่แล้วเนาะอืม ก็บอกแล้วไงอย่าเอาเราไปยุ่งตรงนี้ นะ
นายกดูตัว
ไม่ได้ดูอะใครเหรอ ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้วิจารณ์ไม่ได้วิเคราะห์อะไรทั้งสิ้นเพราะผมถือว่าผมไม่เกี่ยวข้อง เป็นเรื่องของพรรคการเมือง สสก็คุยกัน เอาประเทศให้เดินหน้าไปให้ได้แล้วกันนะ ไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรกับใครอยู่แล้ว ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ